ครับพี่เริ่มดูให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะSpirit นะครับ Soundcraft Spirit FX 8 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเจออาการนะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้ นี่เนาะอาการเป็นแบบนี้นะ ช่องอื่นไม่เป็นนะ ที่เช็คอะนะ เนี่ยมา อ๋อ แบบนี้เหมือน ชุดไฟอินพุตช็อตเนี่ย ไฟเลี้ยง
สัมมนา เวอร์ชันเพลง
อ๋อ ช่องอื่นปกติเนี่ยไม่ต้องเอาสัญญาณเข้าก็ดูรู้เลย นะครับ เนี่ย มีปัญหาที่ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยง ช็อตภาค มันจะมีไฟเลี้ยงที่ไปชุดอินพุตนะครับ โอเค อาการนี้เนาะ นะครับ ช่องนี้ไม่เป็นช่องนี้ไม่เป็นเป็นช่องนี้นะครับ คาดว่าจะลามไปช่องอื่นด้วยนะ เราก็ต้องเช็คช่องอื่นด้วยคือก็ต้องเช็คทั้งหมดอะนะครับ โอเค ผมเริ่มทำให้เลยนะครับ ครับ เมื่อสักครู่ไปกดไฟ 48 โวลต์นะปุ๊บ มีช่องนี้เป็นอีกนะครับ มีช่องนี้เป็น ตอนแรกไม่เป็นนะ ช่องนี้ไม่เป็นนะครับ ก็ลองไปกดไฟ 48 โวลต์ดู อาการมาเลย แสดงว่าทั้งชุดเลย ไฟเลี้ยงทั้งชุดเลยนะครับที่มีปัญหา ภาคอินพุต โอเค พอจะรู้จุดนะครับเดี๋ยวทำให้เลยครับผม เช็คล้างอาบน้ำ เหมาซ่อม เช็คล้างอาบน้ำนะครับพวกนี้ เหมา ตัวนี้นะครับเหมาจริงๆก็เป็นเหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็คือ เหมาซ่อมอาบน้ำเหมือนใหม่เช็คล้างเช็คซ่อมทั่วการเสียช็อตนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนสไลด์แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้คือส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านแล้วปุ๊บก็จะทำเป็นเหมาซ่อมหมดเลยนะครับ อาบน้ำหมดเลยนะครับ คือทำให้ดีไปเลยนะครับ ครับพี่อันนี้ก็สภาพภายในนะบอร์ดยังไม่เจอเห็นอะไรผิดปกตินะ จากอาการที่เรา test นะ ก็จะสังเกตว่าเนี่ยเวลาเราฉีดสเปรย์เข้าไปที่สไลด์เห็นไหมน้ำ ไอ้พวกสเปรย์ มันเยิ้มไปที่บอร์ดนะพอนานไปปุ๊บบางที เราไม่รู้ใช้สเปรย์อะไรนะ บางชนิดมันไปกัดหลายปิ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปโดนพวก C พวกอะไรพวกเนี้ยมีปัญหา IC ไม่เป็นไร พวก R ไม่เป็นไร แต่ไปโดน C อย่างพวก C ไม่พวกเนี้ยพวกเป็นไมล่าเป็นอะไรพวกเนี้ย นานไปมีปัญหาได้นะ มันเยิ้มเนี่ยมันเยิ้มนะเห็นไหมมันจะแล้วมันก็จะสะสมฝุ่นเอาไว้ทีนี้นะครับ สะสมฝุ่นเอาไว้นะครับ เกิดเป็นคราบเหนียวมีมดเดินมา มดก็มาค้างอยู่ตรงนั้นนะมีกระแสไฟอาร์คช็อตได้นะพวกนี้ สภาพจริงบอร์ดตัวนี้ใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมล้างให้ใหม่เลย ล้างให้เหมือนใหม่เลยตัวนี้นะครับ ยังใหม่อยู่เลยอะแต่ไม่เจออะไรเลยนะแต่มีคราบแบบฉีดเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ พยายามอย่าไปเนี่ยนะพยายาม เพื่อนๆ FC ที่ดูนะพยายามอย่าไปฉีดสเปรย์เข้าไปแบบนี้นะครับสเปรย์ไปโดนอะไหล่ภายในนะมีปัญหานะครับ อย่างอาการที่เรา test เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับว่าความสกปรกนะเราจะสังเกตได้เลยมันเกี่ยวกับอาการช็อต แบบนี้มองไม่เห็นอะไหล่ที่มีปัญหาเลยนะ สีไม่บวมเลยปกติเลย นะครับ สีก็ปกติเลย อันนี้คราบฝุ่นเฉยๆนะครับ ต้องวัดวงจรวัดไฟเอาแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเช็คซ่อมก่อนนะครับเดี๋ยวเจอตรงไหนน่าสนใจแล้วเดี๋ยว ถ่ายมาเก็บรายละเอียดมาให้ดูครับผม ครับผมตัวนี้นะครับก็ ภาค Input ช็อตนะครับ ภาค Input ช็อตนะครับชุดไฟผิดปกตินะครับชุดไฟซ่อมแล้วนะครับผิดปกติภาค Input ช็อต จะถามเจ้าของเครื่องนะครับว่าภาค Input เนี่ย มีช่องไหนที่รู้สึกว่ามีปัญหา แบบ ชัดๆเลยไหมบางทีมันเป็นบ้างไม่เป็นบ้างไง จำได้ไหมว่ามีช่องไหนบ้างที่รู้สึกว่ามีปัญหาช็อตๆนะครับแบบที่ผม test ให้ดูนะ แจ้งผมนิดนึงครับผม ครับพี่วันนี้ก็ยังทำให้อยู่นะครับเมื่อวานก็ทำให้ก็อาการค่อนข้างยากกันนะครับ พอยากมากๆปุ๊บคิดไม่ออกก็ต้อง วางเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปจับเครื่องอื่นที่จบง่ายๆก่อนนะครับก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับการซ่อมวันนี้ก็เริ่มทำให้อีกนะพี่เนี่ยอาการจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ซ่าซ่านะครับอาการจะเป็นอย่างนี้ เวลากดไฟ48โวลต์ไฟ48โวลต์มันรั่วเข้า ชุดกาวนะ อย่างช่องเนี้ยเนี่ย ช่องเนี้ยเป็นหนักนะพอเราไม่กดไฟ48โวลต์ปุ๊บ
สถาปนาอำนาจรัฐใน ระดับหัวที่มัน
เบาไว้
พร่ามัวบ้างมีเข้มข้นบ้างสลับขับเหวี่ยง ก็เลยสร้างความ
ช่องเนี้ยเป็นหนักก็ช่องเนี้ยจบไปแล้ว
นะครับบวกกับ
ช่องเนี้ยจบแล้วนะครับ
ล่าช้าด้วยในการเจรจาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้
เนี่ยช่องนี้นะ กด48โวลต์ ปึ๊บจะอืดมาแป๊บหนึ่ง พักก็ใช้ได้ ไฟ48โวลต์มันพยายามรั่วเข้ามาใน เส้นกาวนะครับพวกสัญญาณ ไฟ48โวลต์มันรั่วอยู่นะครับตอนนี้พยายามแก้ให้อยู่ครับ
การใช้ล็อบบี้ยิสต์เพราะว่า
ครับพี่มิกเซอร์โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้ทางสภา
ก็ ยากมากเลยนะครับตัวนี้ อะไรค่อนข้างเยอะเลยที่เปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวบอกสาเหตุนะครับ นี่ C นะครับอันนี้ C condenser นะครับเปลี่ยนให้หมดเลย C input นี่ IC IC เพียบเลยนะ จริงๆอ่ะ นี่ IC 2-3 ตัว 4-5 ตัว นี่ 6 ตัวตัวนี้นะครับ ก็คือไอ Channel Input เนี่ย IC เนี่ยเปลี่ยนให้หมดเลย แล้วก็ C ที่เห็นเนี่ยเปลี่ยนให้หมดเลยเนี่ย C เนี่ยเปลี่ยนหมดเลย เนี่ยนะ C พวกนี้เปลี่ยนให้หมดเลย เป็น C Input นะครับ แล้วก็ C ชุด PFL ชุดนี้ก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับ แล้วก็ C ของชุดไฟ 48 โวลต์เปลี่ยนหมดเลย ตัวนี้สาเหตุเสียมาจากไฟ 48 โวลต์มันรั่วเข้าช่อง line input ทุกช่องเลย เหมือนมันมีปัญหาเสียแล้วเราก็ยังเปิดใช้อยู่ แล้วมันก็ลามอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าเสียมาจากระบบไฟฟ้าที่ใช้มันมีไฟรั่วหรือเปล่า หรือว่าเปิด 48 โวลต์ค้างไว้ จริงๆมันเปิดค้างไว้มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าเปิดค้างไว้ถ้าไม่ได้ใช้เนี่ย พวกสายสัญญาณมันไปใช้ที่จุดอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไปเจอพวก power ไฟย้อนเข้ามาเงี้ย ไฟมันจะชนกันนะครับ บอร์ดเลยมีปัญหา อะไหล่เลยเสียเยอะเลยเพียบเลยนะครับ อันนี้ไล่เปลี่ยนไปไม่รู้หมดหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็ดีกว่าเดิมเยอะแล้ว ก็คือไม่เจออาการแล้วนะครับ ก็คือ จะบอกว่าไฟ 48 โวลต์ถ้าไม่จำเป็นอย่ากดนะ ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าจะใช้จริงๆ จะเปิดจะปิด แนะนำให้เอาสไลด์ channel ลงทั้งหมดเลย แล้วก็สไลด์ main LR เอาลงนะครับ เวลากดอ่ะ เนี่ยสไลด์ main LR เอาลงสไลด์ channel ผมจะเปิดไว้ก่อนเพื่อเป็นการ test แต่เวลาใช้จริงเนี่ย ควรเอาสไลด์ลงหมดเลยนะครับ แล้วถึงกด 48 โวลต์นะครับ ถึงจะไม่มีปัญหาแบบนี้นะครับ ถ้ากดแบบนี้จะไม่มีปัญหา ไฟมันจะไม่ขึ้นนะ มันจะไม่ปึ๊กปักออกลำโพงแบบนี้นะครับ เนี่ย ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เนี่ย ทุกช่อง on หมด ปกติถ้า on อย่างนี้แล้วปุ๊บ มีเดือดมีช็อตแล้วนะครับ
นี่ใช่ไหม
ถ้าเปิด 48 โวลต์เนี่ย มีเดือดมีช็อตแล้วนะครับ
สาเหตุเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ย
อันนี้มีเสียงทุกช่อง
เคยทำงานอยู่ในกรมสรรพาวุธ
นี่ครับ
มินตัง
อ๋อเป็นจีนขาวมาก่อน
เป็นจีนขาวมาก่อน ทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันไม่ได้นะเพราะสมัยนั้นคุณยัง จีนพรรคจีนคอมมิวนิสต์ยังไม่ได้ก่อยังไม่ได้
อันนี้เปิด 48 โวลต์ไว้นะครับจริงๆไม่ควรเปิดนะถ้าไม่ได้ใช้นะครับ
ครองประเทศ
อันนี้เป็นการ test นะครับว่าไม่รั่วมาที่ช่องลาย
ทำมาก่อนตั้งนานเสร็จแล้วก็มาตบลูก
อืม
ก็โดนจับโดนเอาไปใช้แรงงานโดนอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับ ใช้งานได้หมด โอเค ทีนี้เปิดไลน์ทิ้งไว้
ก็เยอะ แล้วก็เสร็จแล้ว เขาตอนหลังเนี่ยหน่วยทหารของเขาก็โดนยุบ
จะกด 48 โวลต์ 48 โวลต์ออกนะครับ
เขาเป็นทหาร ชีวิตนี้เป็นทหาร
เอา main out ลงนะครับ แล้วกด 48 โวลต์ออกปุ๊บ แบบนี้นะครับ
ออกมาก็
เห็นไหมครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
พยายามหางานทำแล้วก็ถูกเขาหลอกบ้างอะไรบ้างจนเป็นหนี้เป็นสิน
อันนี้สำคัญเลยนะ 48 โวลต์
แล้วตอนหลังก็
เวลาจะกดจะปิดจะเปิดอะเอา main LR ลงนะครับ
มีมาพ่อบีเนี่ย
แล้วเปิดค่อยเปิดนะครับ
หาที่ผิดในฮ่องกง
อย่างนี้จะไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อมีเพื่อนเอาให้ดู
มาให้ดูเขาบอกเฮ้ย
เห็นไหมครับ ถ้าจะปิด 48 โวลต์ เอา main LR ลง
ก็
กด 48 โวลต์ออกปุ๊บไฟมันจะไม่กระชาก
ครับ แล้วเราก็ตกเป็นขี้ข้าฝรั่งมา
นะครับมันจะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้นะครับลอ
ของสงครามยูเครนนะครับวันนี้เราตั้งประเด็นเป็นคำถามทำโพลด้วยนะครับ
งเป็น XLR ไมค์อยู่นะตอนนี้ นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะเวลา
คำร้องขอจะ ขึ้นหรือไม่มีสองคำตอบเกิดขึ้นกับ
จะเปิด 48 โวลต์เนี่ย ต้องเอาพวกสไลด์ลงให้หมดนะเวลาถ้าใช้ 48 โวลต์นะถ้าไม่ใช้ 48 โวลต์ก็ดีเลยนะครับจะได้ไม่มากวนกันเอา main LR เอา main LR ลงนะครับเอา main LR ลงเวลาจะเปิด 48 โวลต์นะปึ๊บเนี่ยแล้วค่อยดัน main LR ขึ้น นะครับจะปิด 48 โวลต์เอา main LR ลงเปิด 48 โวลต์ขึ้น เอา main สไลด์ขึ้นนะมันก็จะไม่มีปัญหา นะครับ
เรื่องนี้
เสียงก็โอเค
ทีนี้ไปดูอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ของโลกครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูจะเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง
เช็ดไมค์ให้ดู
ที่ในช่วงที่ผ่านมาเราพูดถึงความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮิสบอลเลาะห์หรือว่า กันโดยตรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน
ปกติเสียบถ้าแบบนี้นะเสียบแล้ว
แต่
ปึ๊กเลย
ว่ามีอีกพื้น
ปึ๊ก ปึ๊กนะ
น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน
นี่โอเคแล้ว
ที่เมืองอเลปโปซึ่งเป็นเมืองใหญ่
นะครับ ปกติเสียบที่ดังปึ๊กเลยเนี่ย
ของซีเรีย ถูกกลุ่มกบฏต่อต้าน
มีบ้าง
บาชาอัลอาซาด
ยังไม่ขันน็อตหมด
ต้องย้อนเรื่องนิดหนึ่งนะครับว่าความไม่สงบในซีเรียเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เกิดขึ้นมานานหลายปี
นะครับ เอฟเฟกก็ดีเลย เอฟเฟกผมปรับให้ใหม่ เพราะใสเลยครับตอนนี้
ซีเรียอยู่ภายใต้สงครามกลางเมืองมานานกว่า 13 ปี
นะหางยาว
ประชาชนลุกฮือ
นะครับใสเลยเอฟเฟกดีเลย
อัลอาซาดที่นำเผด็จการในปี
นะครับ
2011 จนสถานการณ์บานปลายฝ่ายรัฐบาลใช้ความรุนแรงเข้าปราบปรามทำให้กลุ่มต่อต้านรัฐบาลกลุ่มต่างๆเริ่มยกระดับ
ปรับมาไว้ให้นะ เอฟเฟกก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครอยากปรับตามนะ ปรับนะ แบบนี้เลยนะครับ
เป็นกองกำลังติดอาวุธเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลความขัดแย้งปะทุ
แบบนี้ นะครับ ไอ้ตรงนี้ยังไม่ใส่ volume ดูไม่รู้ว่าอยู่โปรแกรมอะไรนะ
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยต่างฝ่ายต่างก็มีมหาอำนาจหนุนหลังอยู่
เดี๋ยวลองใส่ volume เดี๋ยว
อย่างฝ่ายรัฐบาลซีเรียที่นำโดยประธานาธิบดีอาซาดเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแล้วก็รัสเซียนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ volume ของมันหรอก นี่ครับ แถวๆนี้ครับแถวๆนี้นะ
ส่วนฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลที่ก่อตัวเป็นกลุ่มเล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยบางกลุ่มก็มีตุรกี
ปรับก็ปรับแบบนี้ ปรับแบบนี้ นะครับ เอฟเฟกใช้ได้
ซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอเมริกาหนุนหลังอยู่
ตัวนี้เอฟเฟกเพราะหลายโปรแกรมลองไปใช้ดู
มีเป้าหมายร่วม ต้องการโค่นรัฐบาลของประธานา
นะครับนี่ใส่ให้ดูให้เห็นฟุ้งๆเลย
ทีนี้พอกองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาล
นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปประกอบให้
ฝั่งอิหร่านกับรัสเซียที่สนับสนุนประธานาธิบดีอัลอาซาด
เสร็จสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยว test ยาวๆแล้วผมแจ้งอีกทีครับ
ก็ยิ่งเพิ่มการสนับสนุนมากหลายเคสที่มีการพูดถึงในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ mix ตัวนี้นะโอเคแล้วเรียบร้อย 100% ครับ
ด้วยความอื้อฉาวซึ่งเป็นประเด็นหลอกหลอนมาจนถึงปัจจุบันก็คือเรื่องการใช้ยาเสพติดครับ
เอฟเฟกนะเอฟเฟก เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกใช้งานได้ดีเลยโอเคเลยนะครับ
ฮันเตอร์ไบเดนมีประวัติการใช้โคเคนตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะครับ
จะเห็นว่าไฟตรงนี้ยังไม่ขึ้นก็คือ
แม้กระทั่งในช่วงที่เขาไปเป็นทหารกองหนุนให้กับกองทัพเรือสหรัฐก็เคยถูกตรวจพบสารเสพติดประเภทโคเคนในร่างกาย
สัญญาณมันยังเบาอยู่นะครับ เปิดดังหน่อยก็ขึ้นละ นะครับเพราะตอนนี้ใช้
โดยเมื่อปี
XLR มาอยู่นะครับ
2018ฮันเตอร์ไบเดนถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการซื้ออาวุธปืนจากการที่เขาเขียนโกหกในแบบฟอร์มซื้ออาวุธ
ซ้าย แผ่นขวานะครับ
โดยระบุว่าตัวเองไม่มีการใช้ยาเสพติดซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ช่องนี้เป็นหนักเลยนะครับช่องนี้หนักสุดเลยนะครับ
รายงานในเวลาต่อมายังด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบผงโค
แล้วก็ช่องที่4นะเป็นหนัก จริงหนักทุกช่องเลยนะครับ
ฮันเตอร์ไบเดนปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ในตอนนั้น โดยทนายความของเขายืนยันว่าฮันเตอร์ไบเดนไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย ไอ้คดีไม่กรอกประวัติใช้ยาเสพติดในแบบฟอร์ม
นี่นะครับประมาณนี้นะครับวิธีใช้งานเอฟเฟกนะครับ
นี่แหละครับ ทำให้เขาถูกศาลตัดสิน
ตัวนี้ send effect เปิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้ send effect เปิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น volume ก่อนบอร์ดเอฟเฟกตัวนี้เป็นหลังเอฟเฟกหลังเอฟเฟกนี่เปิดสุดเลย ตัวนี้ถ้าเราเปิดครึ่งนึงแล้วเราลองดูดิพอไหม
1.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ 50 ล้านบาท ซึ่งอาจทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกถึง 17 ปี
เปิดครึ่งนึงก็ได้หรือเปิดสุดเลยก็ได้ ตัวนี้ไม่มีผล
เดิมทีทั้งสองคดีที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปืนเรื่องภาษีเนี่ยนะครับ
ไม่มีผลเสียหายเหมือน
มีกำหนดพิจารณาคดีอีกครั้งในเดือนนี้
ไอ้มิกแม็กกี้นะ เปิดสุดเลยนะครับแล้วก็
โดยคดีอาวุธปืนมีกำหนดพิจารณาคดีในวันที่ 12 ธันวาคม
อันนี้มากน้อยก็เปิดเอาเอฟเฟกนะครับ
ส่วนคดีภาษีมีกำหนดพิจารณาคดี
ก็
16 ธันวาคมครับ
หูฟังไม่ได้เป็นอะไรนะจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นอะไรเลยใช้ได้ใช้งานได้ปกติมันมีสัญญาณช็อต
ซึ่งที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดน พ่อของฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยนะครับ ยืนยันจะไม่ใช้อำนาจอภัยโทษลูกชายมาโดยตลอดแม้กระทั่งเดือนที่แล้วครับเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโฆษกทำเนียบขาว
จากจุดอื่นลอดเข้ามานี่ นะครับ <coughs> ถ้ามันออก จุดช็อตที่มันออก LR มันก็มาออกหูฟังด้วยไง อันเนี้ย
ตอบคำถามโดยย้ำเรื่องนี้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐไม่มีแผนจะดำเนินการเรื่องนี้
ปกติหูฟังออกปกติครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเช็คให้เรียบร้อยหมดครับพี่
จนกระทั่งวันที่ 1 ธันวาคม
ใช้งานได้โอเคดี sub out aux 1 2 ใช้งานได้ปกติ
2567 ครับประธานาธิบดีโจไบเดนออกคำสั่งอภัยโทษ
นะครับ สรุปเสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้โอเคเลยนะครับผม
ของตัวเอง โดยให้มีผลเต็มรูปแบบ
ระวังอย่างเดียว
และไม่มีเงื่อนไข
ที่บอกว่าคือเรื่องการใช้ไฟ 48 โวลต์เวลาจะกดใช้หรือไม่ใช้เนี่ยให้เบา main สไลด์ main out ลงก่อนนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ
อภัยโทษลูกชายตัวเอง ซึ่งข้อกล่าวหาเนี่ย
เอฟเฟกนะเอฟเฟกเพาะเลยนะครับ
รู้ตัวครับแล้วก็มีการแก้ข้อกล่าวหานี้ในแถลงการของเขา
ปรับไว้แบบนี้นะครับ
ที่ระบุว่าชะตากรรมลูกชายของเขาเนี่ยถูกทำให้กลายเป็นเรื่องการเมืองซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ผิดแถลงการประธานาธิบดีไบเดนระบุว่าไม่มีคนมีเหตุผลคนไหนที่ดูข้อเท็จจริงในคดีของฮันเตอร์ไบเดนแล้ว
ไปโปรแกรมนี้นะเนี่ยวอลฝา ครอบ volume ฝาครอบเอฟเฟกของมันเป็นโปรแกรมนี้นะเป็นโปรแกรมที่ 8นะ
จะสรุปเป็นอื่นได้เลยนอกจากการที่ฮันเตอร์เป็นลูกชายของเขา
เอฟเฟกเป็นโปรแกรมที่ 8 นะครับ แล้วก็ปรับไว้แบบนี้
ผู้นำสหรัฐยังเขียนในแถลงการอ้างนะครับ
ปรับไว้แบบนี้ นะครับ
ว่าคดีความต่างๆต่อฮันเตอร์ไบเดนเกิดขึ้นจากฝ่ายตรงข้ามทาง
โอเคครับเรียบร้อยครับ